สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wannabe FIFA อยู่ในช่วงของ wannabeREVIEW และก็ผม Mister John เก้าสิบสี่ เหมือนเดิมครับ และวันนี้ผมขอหยิบยกเรื่องราวของตำนานนักเตะคนหนึ่ง ที่เปรียบเหมือนเป็นปราการหลังของทีมชาติฝรั่งเศส และก็ยังเป็นหัวใจของเกมรับ และก็ยังเป็นนักเตะที่อยู่ในชุดคว้าแชมป์โลกปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด รวมไปถึงแชมป์ยูโรปี สองพัน ของทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วยครับ และที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจาก Laurent Blanc Laurent Blanc เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี พันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่เมืองอาแลส ประเทศฝรั่งเศสครับ และนี่คืออดีตเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติฝรั่งเศส เขาเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรุกกับสโมสรมงเปลีเย่ในปี พันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับ ก่อนที่เขาจะผันตัวเองลงมาเป็นกองหลังตัวกลางด้วยจากรูปร่างที่สูงใหญ่ และก็มีการควบคุมอารมณ์อันยอดเยี่ยมครับ แต่ถึงแม้ว่าบลองจะเล่นกองหลังนะครับ เขาเนี่ยก็ยังขึ้นชื่อเรื่องของการทำประตูอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเขาครองตำแหน่งดาวยิงสูงสุดของสโมสรมงเปลีเย่จนถึงทุกวันนี้กันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห นี่พี่กองหลังจริงหรือเปล่าครับเนี่ย บลองได้อยู่กับมงเปลีเย่จนถึงปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ ก็ได้ตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับนาโปลีในอิตาลีครับก่อนที่จะกลับมาค้าแข้งที่ฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่ง และหกระเหินไปเล่นให้กับนีมส์ในปีถัดมา จากนั้นก็จะเป็นแซงเอเตียนครับที่คว้าตัวเข้าไปเสริมทัพเมื่อปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาครับบองก็ได้ตัดสินใจย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งครับใน สอง ปีถัดมา โดยไปเล่นให้กับโอแซนั่นเองครับและโดยจากผลงานที่โดดเด่นเลยทำให้บลองเนี่ยตกเป็นเป้าสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป และสุดท้ายก็กลายเป็นบาร์เซโลนาครับที่คว้าตัวกองหลังคนนี้ไปในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบหก นั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ได้ แต่ทว่าไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมเนื่องจากถูกอาการบาดเจ็บรุมเร้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ และแล้วในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากอยู่กับบาร์เซโลนาหนึ่งฤดูกาลครับบลองก็ได้ถูกดึงตัวไปเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ครับ ก่อนที่จะระเบิดฟอร์มเก่งในการเป็นเสาหลักในแนวรับของสโมสรจนได้ฉายาว่า The President หรือว่าท่านประธานนั่นเอง แต่ทว่าบลองก็อยู่กับมาร์เซย์เพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นครับ ก่อนที่จะเดินทางไปค้าแข่งกับอินเตอร์มิลาน แต่ทว่าก็อยู่ได้เพียงแค่ สอง ปีเมื่อบลองตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันหนึ่ง ครับ แต่ถึงแม้ว่าบลองจะอายุ สามสิบห้า ปีตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่เขาก็มีส่วนร่วมในการพาทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี สองพันสาม พร้อมทั้งประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลอีกด้วยครับในระดับทีมชาติบลองเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่คว้าแชมป์ยุโรปเมื่อปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก่อนที่จะประเดิมสนามกับทีมชาติชุดใหญ่ในเกมกับไอร์แลนด์เมื่อปี พันเก ก้าร้อยแปดสิบเก้า และจากนั้นเขาก็ได้ประกาศอำลาทัพตาไก่หลังจากถูกวิจารณ์อย่างหนักว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับความล้มเหลวที่ไม่สามารถผ่านไปถึงรอบสุดท้ายในฟุตบอลโลกปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนที่จะเปลี่ยนใจกลับมาเล่นอีกครั้งในที่สุดครับ และในฟุตบอลโลกปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นั้นที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ บลองได้ทำประตูโกลเด้นโกลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน ช่วยให้ทัพตาไก่เอาชนะปารากวัยไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ทว่าเจ้าตัวก็กลับอดเล่นในนัดชิงครับ หลังจากโดนไล่ออกจากเกมรอบรองกับโครเอเชีย โดยนับเป็นใบแดงเพียงใบเดียวที่เขาได้รับตลอดการค้าแข้งร่วม ยี่สิบ ปีครับ ส่วนในยูโร สองพัน ครับ บลองถูกวิจารณ์ถึงเรื่องความอึดอัด เนื่องจากเข้าสู่โค้งสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้ง แต่ทว่าเจ้าตัวก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่ายังเป็นที่พึ่งพาในแนวรับของทีมได้ครับ ก่อนที่จะประกาศอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการหลังจากนำทัพฝรั่งเศสครองบัลลังก์เจ้ายุโรปได้สำเร็จ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมพอจะหาได้มาเล่าให้กันฟังนะครับ อาจจะดูแบบว่าข้อมูลน้อยไปนิดนึง เพราะว่าหาไม่ค่อยเจอเลยครับสำหรับเรื่องราวของกองหลังระดับตำนานคนนี้ Laurent Blanc และก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจาก red army f c dot com และก็ player seven m t h dot com ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลเรื่องราวชีวิตการค้าแข้งของนักเตะระดับตำนานคนนี้ ขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลในเกมกันดีกว่านะครับว่าจะน่าสนใจแค่ไหนครับสำหรับ World Legend คนนี้ไปดูกันเลยครับ เอาละครับก็มาดูทางด้านข้อมูลในเกม FIFA Online สาม กันดีกว่าครับ กองหลังระดับตำนานคนนี้มาพร้อมกับความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบสอง กิโลกรัม skill move ห้า ดาว และถนัดขวา ห้า ซ้าย สาม ครับ และ stat overall ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อันนี้คือเลเวล ยี่สิบ แล้วก็บวกโบนัส Best Player ไปอีกหนึ่งนะครับผม มาดูทางด้าน Work Rate กันบ้างครับ กับกองหลังคนนี้ครับ Attack ขึ้น สอง ครับ แล้วก็ Defense ลง สาม เลยทีเดียวครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับ Work Rate ตรงนี้นะครับ เพราะว่าลง สาม กันเลยทีเดียว เอาละครับ มาดูทางด้าน stat หลักๆ เด่นๆ ดูกันบ้างครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ อันดับแรกเลยความแข็งแกร่งโดดเด่นมาถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลยครับ ตามมาด้วยการควบคุมบอล การประกบตัว การเข้าปะทะนี่สำคัญมากๆครับต่อเกมรับ และก็มีค่าเข้าสกัดถึง หนึ่งร้อยสิบสอง มีปฏิกิริยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ความดุดัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ มีความอึดถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เลยทีเดียวครับ ส่วนนอกนั้นก็อาจจะไม่ได้ดูแย่นะครับ เช่นโหม่งบอล หรือว่าค่ากระโดดค่าสไลด์นะครับ แล้วก็ยังมีความเร็วนะฮะ หนึ่งร้อยหก speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ ยังมีความคล่องตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับผม แถมความสมดุลก็ไม่ได้ดูแย่นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่ นะครับ ศักยภาพครับ แปดสิบเก้า ครับไม่น่าจะมีปัญหากับเรื่องพลังแฝงและก็สไตล์นะครับสำหรับฟอร์มก็อยู่ที่ปานกลางนั่นเอง อันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเพราะผมใช้มาแล้วนะครับ เท่าที่ดู stat นะครับก็ถือว่าน่าสนใจและก็โหดพอตัวเลยครับ เดี๋ยวไปดูสไตล์กันบ้างดีกว่าครับ เป็นกองหลังที่สมบูรณ์แบบครับ Defender Master ครับ มี Tanker ครับ ร่างกายแข็งแกร่งครองบอลได้ดีขึ้น มาพร้อมกับ Acrobatic ครับ สามารถเล่นลูกผาดโผนได้ครับผม มี Ball Cleaner ครับ ความชำนาญในการป้องกันและการตอบสนองที่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความเด็ดขาดในการเข้าสกัดบอลครับ มี Tackle Master ครับ ทักษะการเข้าปะทะแย่งบอลที่หนักแน่นครับ ก็อาจจะประมาณว่าเสียบแม่นนั่นเองนะครับ สไลด์แม่นอะไรอย่างนี้ มี Dribble Master ครับ เลี้ยงบอลคุมบอลได้ดี Sky Controller กระโดดเล่นลูกกลางอากาศได้ดี และสุดท้ายครับ Wing Player นะ วิ่งได้อย่างโคตรเร็วนั่นเอง โอ้โห เป็นกองหลังที่มี Wing Player นี่อาจจะดูไม่ธรรมดานะครับเนี่ยมาทางด้านนิสัยกันบ้างครับ นิสัยก็จะเป็น leadership ครับ เป็นกัปตันทีมได้ดีนั่นเองนะครับ มีเขาเรียกว่าก๊อกสองนะครับ หรือว่ามีเพิ่มความอึดในช่วงท้ายเกมเหมือนเป็นเฮือกสุดท้ายอะไรอย่างนี้ฮะ แล้วก็เป็น saving สามารถเคลียร์บอลและสกัดบอลด้วยท่าทางผาดโผน โอ้โห ผาดโผนกันเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมมันเป็นยังไงกันวะเนี่ย ก็เท่าที่ดูรวมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stat หรือว่าสไตล์นิสัยนะครับ ก็ดูน่าสนใจไปหมดเลยสำหรับกองหลังคนนี้ครับก็เท่าที่ผมรีวิวกองหลังมาก็น่าจะมีอ่าที่เคยทำไปก็จะเป็นรายการใช่ไหมตอนนั้นก็รายการหายากนะครับตอนนั้นตอนนั้นยังขายต่ำนอกอยู่เลยครับส่วน Laurent Blanc ตอนนี้ก็น่าจะขายต่ำนอกกันนะครับในตลาดน่าจะไม่ค่อยจะมีคนวางขายก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าครับไปดูไฮไลท์อะไรกันด้วยแล้วก็พูดบรรยายด้วยแล้วกันว่าความรู้สึกที่ผมเนี่ยไปเล่นมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก็ต้องออกตัวก่อนเลยว่าฝีมือผมนะครับก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับอาจจะไม่ได้เต็มที่นะแต่ว่าบอกจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับอย่ามาหาสาระจากที่นี่เพราะนี่คือ wannabeREVIEW โอเคไปดูไฮไลท์กันเลยครับ เอ๊ะสวัสดีและนี่คือไฮไลท์ที่ไปอัดมาให้ดูกันก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Laurent Blanc ที่ไปใช้งานอย่างจริงๆจังๆมาว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะสำหรับ เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็จากที่ข้อเด่นๆของเขาเลยที่ใช้งานจริงๆคือมีความสูงแล้วก็มีน้ำหนักด้วยเวลาที่ปะทะนี่ค่อนข้างที่จะหยุดบอลได้ดีนะเรียกได้ว่าน่ารำคาญพอสมควรนะครับของฝั่งตรงข้ามเขาจะรู้สึกรำคาญมากเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันดูฉลาดดูยืนทางบอลดีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีปฏิกิริยาที่เร็วมันเหมือนแบบว่าเออมันฉลาดนั่นแหละมันมันยังไงล่ะมันมันรู้ตัวเร็วอะเวลาที่จะเล่นเกมรับอะไรอย่างงี้ฮะเวลาเข้าบอลก็ค่อนข้างที่จะหนักแน่นหนักหน่วงถ้าหากว่าหลุดมาหรือว่า วิ่งไล่กันเนี่ยสามารถที่จะไล่เก็บกองหน้าที่หลุดมาได้เลย เพราะว่ามันดูเร็วนะ มันดูเร็วเร็วกว่าไรกาดอีกนะครับ ตัวนี้จริงๆนะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งอะไรแน่นอน ลูกกลางอากาศเซฟได้ครับ ก็เรียกว่าไว้ใจได้เลยครับสำหรับเรื่องเล่นลูกกลางอากาศนะครับผม ส่วนการเข้าบอลก็หนักหน่วงหนักแน่นดีครับ อันนี้น่าจะพูดไปแล้วนะ มีอะไรอีกอะอ่า อันนี้สไลด์วืดนะฮะ ก็ค่อนข้างพลาด ก็มีหลายๆจังหวะที่ตัดมาให้ดูครับ ลองสไลด์ดูบ้าง ลองวิ่งไล่บ้าง ดูอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะ ก็ยืดแข้งยืดขา จิ้มบอลดีครับ เป็นตัวที่เข้าสกัดดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการสไลด์หรือว่าการวิ่งเข้าไปแซะอะไรอย่างนี้นะเขาทำได้หมดนะฮะ ถือว่าเป็นกองหลังที่ตอบโจทย์ได้หลายๆด้านนะครับ ภาคพื้นดินหรือว่าอากาศนะครับแม่งตอบโจทย์หมดฮะ อันนี้โอเว่นหลุดมายิง ก็ค่อนข้างวืด มีจังหวะวืดด้วยนะ ให้ดูกัน นี่ฮะ เข้าบอลแบบวืดๆนั่นเข้าเข้าไปเองนะ เอานี่ครับ โอ้โห ค่อนข้างชัวร์ครับจังหวะนี้ มาดูกันหลายๆจังหวะครับ ก็บางทีคิดไม่ออกก็จะไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> แล้วก็ค่าอ่านเกมนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีค่าอ่านเกมที่น้อยนะครับผม แต่ทว่าผมไม่รู้สึกว่าเขาขาดไปเลยนะฮะ เรื่องนี้ รู้สึกว่าเขาขยันด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าบอลหลุดมาในแนวรับของเขาเนี่ยเขาจะกระตือรือร้นครับ แล้วก็ดูเหมือนมีความดุร้ายเป็นพิเศษครับ ก็คือถ้าหากว่าเข้าถึงตัวได้คือบอลอาจจะเสียเลยก็ได้นะครับสำหรับฝั่งตรงข้าม ถือว่าโหดมากครับ แล้วก็แข็งแกร่งจริงๆสำหรับคนนี้ อาจจะดูเวอร์ไปนะ ผมอวยด้วยแหละนะครับ เพราะว่าค่อนข้างชอบ หลังจากที่ใช้ ไอ ดี นี้มานานอยู่เหมือนกันนะ ก็ติดใจครับตัวนี้จับเขาลงเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ ซ้ายจะขวาก็ได้ sweeper ก็ดีนะครับ ยืนได้หมด ถือว่าตอบโจทย์ ก็สมัยที่เขาเล่นทีมชาตินะครับ ก็รู้สึกว่ายืนคู่กับเดซยี่นะ ก็เป็นตำนานกองหลังตัวหนึ่งนะครับ ฝรั่งเศสนะ ตัวค่อนข้างดำๆหน่อยนะครับ ในเซิร์ฟไทยก็มียืนคู่กันน่าจะโหดน่าดูครับ และจังหวะนี้ฟองริเบอรี่ครับ กระชากมา โอ้ย สไลด์ไม่โดน แล้วยิงเลยครับ อาจจะเรียกได้ว่าสไลด์เร็วเกินไปหรือเปล่า เมื่อกี้น่าจะทันอยู่แล้วนะฮะ มาดูจังหวะนี้อีกครั้งครับ ฟองริเบอรี่ครับ อันนี้น่าจะทันครับเนี่ย โอ้โห แล้วเสียบอลเลยครับ ฟองริเบอรี่ ถือว่าจังหวะเมื่อกี้ก็แก้ตัวได้ดีนะครับ แล้วก็มาดูจังหวะอื่นกันบ้าง ลูกโหม่งครับ <laughs> มีวืดให้ดู โอ้โห เขินเลย และในจังหวะนี้ครับ เขาจะทำยังไง โอ้โห นี่ฮะ เรียกได้ว่าสัญชาตญาณในการเล่นเกมรับนะครับ มาเต็มครับ และในจังหวะนี้ โอ้โห <laughs> ไม่ได้โดดมง ไม่ได้สกัดอะไรเลยนะฮะ วืดๆก็มีให้ดูเหมือนกัน เขินอยู่นะ นี่จังหวะนี้ก็ทำให้เขาเล่นยากขึ้น ผมบอกเลยว่าแข็งแกร่งดุจหินผาครับ นี่ครับ จังหวะนี้ นี่เลยครับ โอ้โห งัดหน้าไปครับ โอ้ ได้ฟาวเลยทีเดียวเชียว บอกเลยครับว่าเขาแข็งแกร่งครับ ไม่ใช่เล่นๆครับ หลายๆจังหวะก็มีให้เห็นกัน แต่จังหวะที่เขาล้มก็มีนะ <laughs> ไม่รู้ล้มได้ไง เอาเลยครับมาสรุปกันคร่าวๆนะครับว่ารู้สึกยังไงกันแน่นะครับ ก็ที่พูดมาก็อวยมาเยอะนะอวยมาเยอะพูดแบบตรงๆเลยก็ชอบครับกองหลังตัวนี้ครับถือว่าเป็นอะไรที่เติมเต็มขนาดว่าฝีมือผมกากๆนะ ยังรู้สึกเล่นเกมรับได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกสะใจนะทุกครั้งที่ไอ้ Laurent Blanc เนี่ยมันวิ่งทันกองหน้าเขาไปแซะไปแซะแค่ให้เขาเสียบอลเนี่ยผมรู้สึกสะใจมากนะฮะถ้าพูดก็จะหาว่าอวยกันอีกนะครับก็แต่ก็เก่งนะครับรู้สึกช่วยให้ผมเล่นเกมรับได้ดีขึ้นอันนี้คือไม่ใช่แบบมาโฆษณาสินค้าอะไรนะเว้ยอันนี้เป็นแบบความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็ถ้าหากว่ามีระดับห้าดาวนะครับมีแย่พอใช้ปานกลางดีดีมากเนี่ยผมจะให้กองหลังตัวนี้อยู่ที่ดีมากเลยครับจริงๆนะฮะไม่ใช่แบบก๊อปมิลเลอร์เกรด เอ อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคือรู้สึกว่าเออมันเด่นจริงมันเด่นจริงๆเกมรับนี่มันเด่นมีส่วนร่วมบ่อยครับแต่จังหวะนี้โดนกาก้ายิง <laughs> ลืมภาพนั้นไปซะครับนะคือมันเป็นอะไรที่นี่แหละตอบโจทย์การใช้งานส่วนความฟิตไม่ฟิตมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับถือว่าพอใช้แล้วกันสำหรับความฟิตฟิตบ้างไม่ฟิตบ้างนะครับแล้วแต่ถ้าหากว่าซื้อความฟิตในช็อปของคลับเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ใช้งานได้เรื่อยๆครับไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยตัวนี้ไม่เคยเห็นโดนตะคริวกิน <laughs> สักทีนะส่วนเรื่องการหม่งทำประตูจากการเปิดมุมเนี่ยผมไม่ค่อยได้มีช็อตแบบนี้สักเท่าไหร่นะฮะ ก็อาจจะไม่มีมาให้ดูโอเคประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมเอาเลยครับมาพูดถึงเรื่องราคาในตลาดกันบ้างดีกว่าตอนนี้ก็ไม่มีขายในตลาดเลยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าแรครับตอนนี้ขายต่ำนอกกันอย่างเดียวครับสำหรับราคาต่ำนอกที่ผมเห็นผ่านๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็เงินในเกมอีก หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านครับราคาประมาณนี้โอ้โห ก็ใช้วิจารณญาณและเม็ดเงินในกระเป๋าของท่านในการลงทุนแล้วกันครับสำหรับความน่าใช้ผมบอกไปแล้วนะฮะแต่ก็อาจจะไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้เพราะว่า <laughs> เนี่ยนะฮะฝีมือคนเล่นรากหญ้าครับก็พูดไปตามที่รู้สึกนั่นเองนะครับผมโอเคน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างหน้าตาในเกมก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนสูงก็ถือว่าสูงนะ สูงเลยแทบจะเห็นหัวไม่หมดเลยทีเดียวเชียว สูงแต่ว่าไม่หนามากนะครับตัวค่อนข้างที่จะดูแบบสูงโปร่งดูมีความพลิ้วอยู่บ้างนะครับ โอเคประมาณนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Laurent Blanc ครับตำนาน World Legend ที่เอามารีวิวให้ดูกันหวังว่าทุกคนคงจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะครับและสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณนะ fifa addict dot com ด้วยนะครับแล้วก็ ไอ ดี น้องภูมินะครับคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวจะบอกเองนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาจนถึงทุกวันนี้ฮะถ้าหากว่าคลิปนี้สะใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับผมก็โอเคครับผมน่าจะจบกันไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีตีไม่แตกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวสวัสดีบายครับ
ขอให้ได้ตำนานกันทุกคนเลยนะ <laughs>